คุณฝนมาจากไหนคะเนี่ย
มาจากสุพรรณเลยค่ะ <laughs> ค่ะ
มาจากสุพรรณเลย สองปีนะ
สองปีพอดีเลยค่ะกำลังแอบเบิ่ง
สองปีจ้ะ สองปีวันที่สิบสองถึง
ลองขายเองตลอดเลยบ่ค่ะ
จ้ะ เจ้าของเขาแท้ๆเขาไม่รู้หรอก ของพี่ขาย พี่สาวพี่สาวเป็นคนขาย
ค่ะ
เจ้าของร้านเขาก็ไปเฮ็ดงาน
ยอดขายประมาณจักจักแก้วค่ะต่อมื้อ
ช่วงนี้ที่เงียบแน่จ้ะ
ปกติประมาณเฉลี่ยประมาณจักแก้วค่ะ
ได้อยู่ประมาณยี่สิบสามสิบแก้วนี่แหละค่ะ อืม แล้วช่วงนี้เขาเงียบกีฬาโซน
สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝนก็อยู่ที่สาขา หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก โอ้โห เลขสวยมากนะคะ ชุมชนโนนสาทรนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมินะคะ เดี๋ยวเราจะไปคุยกับแม่ค้ากันนะคะ ว่าเปิดร้านมานานแค่ไหนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กำลังชงเลย <laughs> ปีนี้เปิดปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
<laughs> ปีที่ สองละ
ปีที่สอง สองเต็มๆ คุณยายสวัสดีค่ะ
จ้าสองเต็ม
<laughs> ปีที่สองเต็มๆนะคะ
จ้า
ตั้งแต่เริ่มเปิดร้าน ฝนถามนิดนึงค่ะ ยอดขายเป็นยังไงบ้างคะ
ยอดขาย ขึ้นขึ้นลงลง
ขึ้นขึ้นลงลง สูงสุดเคยได้เท่าไหร่คะ
<laughs> สูงสุด ไม่ได้นับแก้วเนาะ
ค่ะ
นับเป็นจำนวนเงิน
อ่านับเป็นจำนวนเงิน
ต่อวันพันสอง
อืม ประมาณ พัน กว่าบาทต่อวันใช่ไหมคะ
จ้ะ จ้ะ
ช่วงนี้อากาศเย็นหน่อยก็อาจจะ
จ้ะลด
เบาลงนิดหนึ่งนะคะ
จ้ะ
ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งสาขานะคะที่อยู่ในชุมชนหมู่บ้านเยอะเหมือนกันนะคะในนี้
จ้ะเยอะจ้ะ
ก็คือเป็นชุมชนหมู่บ้านเลย
จ้ะ
อืม นะคะ ถือได้ว่าเป็นอีกสาขานะคะที่อยู่ในตัวชุมชนในอำเภอเมืองนะคะ จังหวัดชัยภูมินะคะ สำหรับใครนะคะที่มาเที่ยวชัยภูมินะคะ สามารถมาแวะชิมรสชาติที่ร้าน Wat Cafe ของเราได้นะคะ ในเมืองมีหลายสาขาเลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ฝากสาขาที่ หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกับคุณพี่แน่นอน ฝากร้านนิดนึงค่ะ
ว่างได้ละหือ
<laughs> ว่าจั่งใดนะ อ่า ไอ้ลูกค้าที่เพิ่นชมคลิปหรือว่าอยู่ไกลๆมาแวะอุดหนุนก็ได้ค่ะ
อ๋อ มาแวะอุดหนุนหน่อยนะคะ แม่ค้ารออยู่ค่ะ
<laughs> นะคะ บอกแม่ค้ากำลังยุ่งเลย เดี๋ยวขอตัวไปขายของก่อน
<laughs>
สำหรับใครที่ชมคลิปแล้วนะคะ อยากจะมาแวะอุดหนุนก็เชิญได้เลยค่ะ
อยากได้น่ะคุณฝน อยากได้
อันไหนค่ะ
อยากได้ไอ้ป้ายราคาน่ะ เมนูราคานำน่ะ เพราะว่าวันของของคาเฟ่บ่มี
ป้าย อ๋อ